สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูกระเป๋าใบใหม่ของปอยกันค่ะ ใบนี้จะเป็นกระเป๋า Rally the Bag ของแบรนด์ Rally Movement นะคะ ใบนี้ปอยกดมารอบพรีวันที่ 15 เดือน 5 ค่ะ ใช้เวลาไม่กี่วันของก็มาส่งแล้วนะคะ สำหรับพิกัดกระเป๋าเดี๋ยวปอยจะใส่เอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ ทีนี้มาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวกล่องพัสดุที่ส่งมาจะเป็นกล่องของแบรนด์แบบนี้เลยนะคะ ด้านในก็จะมีเป็นการ์ดขอบคุณนะคะ ก็อันนี้เป็นตัวกระเป๋าค่ะ นี่ค่ะ แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ ที่ด้านในจะเป็นถุงผ้าเขียนว่า Rally ค่ะ นี่ค่ะ แพ็คมาหลายชั้นมากนะคะ ที่ปอยสั่งมาจะเป็นสีเดนิมค่ะ เป็นสียีน สีสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านในกระเป๋าจะเป็นแบบนี้นะคะ มีซองกันชื้นมา2ซองค่ะ ก็อันนี้เป็นส่วนของป้ายนะคะ หูกระเป๋าจะเป็นหนังเทียมค่ะ มีหุ้มเป็นโฟมมานะคะ ก็อันนี้เป็นด้านล่างกระเป๋าก็เป็นหนังเทียมค่ะ ตัวกระเป๋าจะเป็นทรง bucket สวยน่ารักมากเลยนะคะ ด้านหน้ากับด้านหลังจะเป็นคนละลายกันค่ะ เดี๋ยวปอยจะตัดพวกโฟมหุ้มหูกระเป๋าแล้วก็ป้ายออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตัวกระเป๋าสวยน่ารักถูกใจมากเลยนะคะ การตัดเย็บเรียบร้อยดีเลยค่ะ ตรงตัวกระดุมเนี่ยจะมีปั๊มโลโก้แบรนด์ด้วยนะคะ เป็นตัวอักษร RM ค่ะ น่ารักมากนะคะ ติดกระดุมแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ กระเป๋าใบนี้ขนาดกำลังดีค่ะ สามารถใส่ iPad ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวปอยจะลองเอา iPad มาใส่ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ สามารถใส่ได้ทั้ง iPad mini แล้วก็ iPad Air 5 เลยนะคะ สำหรับ iPad mini เนี่ยเวลาใส่แล้วก็ยังสามารถติดกระดุมได้ปกตินะคะ ใส่ได้แบบหลวมๆสบายๆเลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็น iPad Air 5 ค่ะ สำหรับ iPad Air 5 เนี่ยจะใส่ได้นะคะ แต่ว่าจะติดกระดุมไม่ได้ค่ะ จะใส่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ก็ด้านบนก็มีที่เหลือเยอะอยู่นะคะ เป็นลักษณะนี้ค่ะ นอกจากตัวกระเป๋าแล้วเนี่ย ปอยยังมีสั่งพวงกุญแจมาสำหรับห้อยกระเป๋าด้วยนะคะ มาดูพวงกุญแจกันค่ะ นี่ค่ะ พวงกุญแจที่ปอยสั่งมาจะเป็นแบบที่ลิซ่าแบ็คพิงค์ใช้นะคะ เป็นพวงกุญแจน้อง Pucky Call Forest Party ค่ะ ทั้งหมดจะมี 6 แบบกับอีก1 Secret นะคะ ที่ปอยสั่งมาเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นน้อง Butterfly Baby สีฟ้านะคะ แบบเดียวกับลิซ่าเลยค่ะ นี้มาเปิดดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านในจะมีตัวน้อง Pucky แล้วก็มีการ์ดนะคะ การ์ดก็น่ารักมากเลยค่ะ มาแกะดูที่ตัวน้องกันเลยนะคะ นี่ค่ะ น้อง Pucky น่ารักมากๆนะคะ เดี๋ยวปอยจะลองห้อยกับกระเป๋าให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ปอยเอาโซ่ไข่ปลามาคล้องไว้ก่อนนะคะ จะได้ห้อยพวงกุญแจได้หลายๆอันค่ะ นี่ค่ะ ห้อยแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ สีน่ารักเข้ากับกระเป๋าดีเลยค่ะ ห้อยแล้วน่ารักมากๆนะคะ ถูกใจทั้งกระเป๋าแล้วก็พวงกุญแจเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองเอาน้องลาบูบูมาห้อยด้วยอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นน้องลาบูบูสีฟ้าอันนี้ค่ะ ตอนนี้ปอยใส่ชุดนักเรียนอนุบาลให้น้องนะคะ นี่ค่ะ ห้อยแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ห้อยหลายๆตัวก็น่ารักไปอีกแบบค่ะ ใครที่ชอบกระเป๋าหรือพวงกุญแจก็ไปซื้อมาใช้กันได้นะคะ ปอยว่าน่ารักมากๆทั้งคู่เลยค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ